ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเปิดโหมด เทอร์โบสำหรับเล่นเกม เซเลสนะครับ เป็นเกม arcade ซึ่งเกมที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือเกมหมา อ่า เกมนี้ ไอหมาที่มันต้องมาดูดบล็อกนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้โหมดเทอร์โบกัน เข้าเกมก่อนเลย เริ่มมานะครับ ถ้าเรากดดูดมันจะดูดทีละช่องใช่ไหม วิธีเปิดเทอร์โบนะครับ กดปุ่มนี้ ค้างไว้แล้วกดแช่ไว้นะครับ มันก็จะดูดเลยแล้วเราก็ปล่อยไปเลย นี่ แล้วก็แค่ควบคุมทิศทางอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็ปล่อยให้เขาดูดลงไป อันนี้ผมไม่ได้กดนะ นี่สัญญาณจะกระพริบแบบนี้ นี่ นี่ เห็นไหม นี่เห็นไหม โหมดเทอร์โบนะครับ มีไว้ใช้ดีกว่าไม่มี นี่ แป๊บเดียว สองร้อย เมตรแล้ว มันก็จะดูดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะกดหยุดเอง ตาย วิธียกเลิกนะครับ กดเหมือนเดิมเลย แต่ว่ากดแค่แตะครั้งเดียวพอใครสนใจจอยตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู จี พี สิบห้า เดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้นะ กดซื้อกันเยอะๆนะครับ